โอ้ไม่เป็นไรมานี่แหละ
โอเค ลองรถระวังด้วย
เอาว่าถ้ารถวิ่งได้ เอาไปซ่อมบ้าน มันยังไงเอาหนึ่งข้าง บวมเขาหนึ่งก็ห้อยไง
ใช่ผมขอคุยกับเถ้าแก่ไหม
061เอ้ยไม่ใช่089 562 27 ที่รถเปล่ามาจากปากช่อง
ครับ
ผมจะไปใส่ปุ๋ยนครหลวง
ครับผมครับ
ฝนตกตลอดทางมาถึงนี่มันเลื่อน
อ๋อมันลื่นเนาะ
มาเบาๆแหละมันเลื่อนมันเป๋ไปทางซ้ายก่อน
อ๋อครับอ๋อ
พอมันไปชนกับเสาไฟฟ้าปุ๊บ มันกระเด้งมาทางนี้เลย
ก็ยังมีอ๋อ
เด้งไปทางขวาเลย
ครับพี่ไม่เป็นไรเนาะปลอดภัยเนาะ
ผมก็เลยยกทั้งตีนทั้งมือจับ มาลัยพวงมาลัยมันก็หมุนเนาะ
ครับ
ผมก็เลยปล่อยเลย
อ๋อ
ขวาหาเบรก ข้างหลังก็ไม่เจอคือความมันเร็วอ่ะ
อ๋อ โอ้มาความเร็วมัน อ๋อมาชนนี่เลยนะ
ตึ้งนี่ผมก็รู้นะแต่ว่าผมคาดเข็มขัด
อ๋อรัดเข็มขัดรัดเข็มขัดช่วยไว้
มันก็รัดผมไว้
ปลอดภัยเนาะถ้าเกิดไม่มีเข็มขัดก็สายเสียหลักไปเนาะอ๋อครับ โอ้กี่โมงก็เนี่ยปากช่อง
ผมมาถึงปากช่องเมื่อเช้าเนี่ยก็ลงข้าวโพดเสร็จก็มานี่แหละ
อ๋อ ครับ อ๋อไปลองครับพ่อเสร็จนี่รถเปล่าจะกลับ นครหลวง
จะไปใส่ปุ๋ยนครหลวงกลับบ้าน
อ๋อจะใส่ถึงนครหลวงกลับบ้านจะกลับบ้านที่ไหนนะ
ที่พิโลก
พี่โลกโอเคครับโอเคครับ
ครับครับครับ
เขาบอกว่าวิ่งมาฝนตกด้วยถนนลื่นไม่มีใครเป็นไรเนาะ
ครับ
อันนี้เขตมวกเหล็ก
ครับผม